สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ ใครที่รอคอยคลิปอัปเดตฝนนะคะ วันนี้มาแล้วค่ะ โดยจะเป็นการพยากรณ์ฝนโดยใช้แอป Windy นะคะ เพื่อดูแนวโน้มของฝนค่ะ วิธีการดูของแอป Windy ก็ง่ายๆค่ะ บริเวณไหนเกิดสีก็คือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะคะ เบาสุดก็ไล่ไปตั้งแต่สีฟ้าค่ะ อาจจะตกหรืออาจจะไม่ตกก็ได้นะคะ หรืออาจจะแค่ครึ้มค่ะ ไล่ไปที่สีเขียว เหลือง แดง แล้วก็ชมพูค่ะ ชมพูก็จะหนักที่สุดนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมนะคะ ให้กดดูแบบเต็มจอเท่านั้นค่ะ ดูมุมขวานะคะ มุมขวาด้านล่างสุดนะคะ จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยม กดตรงนั้นเพื่อให้ขึ้นเต็มจอนะคะ ถ้าเห็นเห็นเต็มจอแล้วก็จะได้เห็นวันที่แล้วก็เวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอด้วยค่ะ ขณะนี้ที่แอดมินกำลังทำคลิปนะคะ ก็คือเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะ ไปเช็คดาวเทียมกันก่อนนะคะ ยังเห็นแสงอยู่ไหม ยังพอเห็นแสงอยู่บ้างนะคะ แสงมาจากทางฝั่งซ้ายของหน้าจอนะคะ ดูประเทศอินเดียแล้วก็บังคลาเทศ เมฆสีขาวๆไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ พายุไซโคลน อำพันน่าจะออกไปหมดแล้วนะคะ ขึ้นไปอยู่ แถวไหนสักที่หนึ่งแล้วนะคะ ส่วนประเทศไทยค่ะ ก็จะเริ่มมืดแล้วนะคะ มองไม่ค่อยเห็นแสงแล้ว อาจจะมีแสงอยู่บ้างทางภาคเหนือค่ะ ส่วนเมฆฝนนะคะ ก็จะเห็น ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่มีแถวภาคใต้นะคะ จะเป็นเมฆสีขาวๆที่ขึ้นปกคลุมค่ะแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ ที่ดูจะหนาๆหน่อยนะคะ รวมทั้งแถวกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ภาคอีสานบางส่วนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรดาร์กันค่ะ เรดาร์จะเห็นสีชัดเจนนะคะ แล้วก็บอกได้ว่าบริเวณไหนมีฝนตกบ้าง ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ก็จะมีฝนอยู่ที่ภาคใต้ค่ะ ในจังหวัดยะลานราธิวาสค่ะ แล้วก็บางส่วนของสงขลานะคะ แล้วก็ตรังค่ะ นครศรีธรรมราชบางส่วนรวมทั้งสุราษฎร์ธานีตกหนักแถวใกล้พนมใกล้บ้านนาสารค่ะ กระบี่นะคะ บางส่วนค่ะ ส่วนชุมพรไม่เห็นนะคะ ขึ้นไปที่ประจวบค่ะ ประจวบราชบุรีเพชรบุรีนะคะ ที่มีฝนตกอยู่ ราชบุรีก็ใกล้สวนผึ้งค่ะ มาฝั่งนี้นะคะ ระยองค่ะ จันทบุรีตราดค่ะ นี่คือประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ที่กำลังมีฝนตกอยู่ ส่วนอีสานมีประปรายค่ะ ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ร้อยเอ็ดก็แถวใกล้สุวรรณภูมิบ้านหนองแลงค่ะ ส่วนตรงนี้ ของบ้านแดงนิคมคำสร้อยค่ะ ของยโสธรแล้วก็มุกดาหารค่ะ ร้อยเอ็ดนะคะ รอยต่อสามจังหวัดค่ะ ใกล้บ้านแดงใกล้หนองสูงนะคะ แล้วก็มีประปรายบ้างแถววานรนิวาสค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ บ้านวังเพิ่มค่ะ วังเพิ่มน่าจะอยู่ในขอนแก่นนะคะ ส่วนภาคเหนือไม่เห็นเรดาร์เลยนะคะ แสดงว่าไม่มีฝนตกแล้ว ใครที่รอดูปักหมุดสถานที่นะคะ ก็เลื่อนไปดูที่เวลานี้นะคะ ที่ขึ้นหน้าจอค่ะ ใครที่แจ้งคอมเมนต์ ตำแหน่งของบ้านตัวเองไว้เมื่อคลิปอัปเดตฝนคลิปที่แล้วนะคะ ก็อยากจะดูว่าบ้านตัวเองอยู่ตำแหน่งไหนของประเทศไทยนะคะ เพื่อจะได้ดูสีง่าย ก็เลื่อนไปดูก่อนก็ได้นะคะ หรือถ้าใครรู้พอจะรู้ตำแหน่งของตัวเองแล้วนะคะ ในแผนที่ประเทศไทยก็ดูต่อได้เลยค่ะ เราจะเริ่มกันที่เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ สิบแปดนาฬิกาตอนนี้มีสีแดงๆนะคะ ขึ้นแถวยะลานราธิวาสค่ะ เมื่อกี้ที่เราดูเรดาร์ก็ ก็มีฝนตกจริงๆนะคะ ส่วนบริเวณภาคใต้จะเห็นว่าขึ้นสีฟ้าเต็มทั้งหมด แต่เมื่อกี้ที่เราดูเรดาร์ฝนไม่ได้ตกเต็มทั้งทั้งหมดที่ขึ้นสีฟ้านะคะ แต่ก็ครึ้มๆค่ะ สีฟ้าก็คืออาจจะตกหรือไม่ตกหรืออาจจะครึ้มก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงเวลาต่อไปค่ะอ้อแอป Windy ไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นใครจะดูก็ต้องเผื่อใจด้วยนะคะ แล้วก็ความแม่นยำก็ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ ใครดูแล้วตกหรือไม่ตกนะคะ แม่นหรือไม่แม่นก็คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะคะ ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนะคะ สีก็จะเริ่มน้อยลงค่ะ ภาคใต้แถวยะลา นราธิวาสยังคงเห็นสีเหลืองอยู่นะคะ อาจจะยังมีฝนตกอยู่บ้าง แล้วก็แถวนครศรีธรรมราช กระบี่พังงาค่ะ กระบี่พังงาตรังภูเก็ต นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนภาคอีสานเห็นที่อุบลนะคะ อาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้ค่ะ ส่วนภาคอื่นๆโล่งเลยค่ะ ไปดูช่วงเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เช้ามืดวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ เห็นสีแถวบริเวณใกล้กรุงเทพค่ะ แถวฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนะคะ นครนายกอยุธยา ปทุมธานี สมุทรปราการค่ะ สมุทรสาครนะคะ บริเวณนี้อาจจะครึ้มหรืออาจจะตกก็ได้ค่ะ รวมทั้งบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรีค่ะ เห็นสีช่วงเช้ามืดนะคะ ส่วนฝั่งอีสานเห็นสีที่แถวอุบล อำนาจเจริญ มุกดาหารค่ะ แล้วก็บางส่วนของนครพนมนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นยังไม่มีฝนค่ะ ภาคเหนือก็ไม่มีนะคะ ส่วนภาคใต้ อาจจะเริ่มมีบ้างเล็กน้อยแถวฝั่งอันดามันนะคะ ตลอดชายทะเลของของอันดามันค่ะ อาจจะครึ้มๆหรืออาจจะมีฝนเข้ามาบ้างนะคะ เพราะว่าดูจากกระแสลมเข้ามาทางฝั่งอันดามันค่ะ ไปดูช่วงต่อไปนะคะ เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ดูว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงช่วงไหนนะคะ เก้าโมงเช้าก็ยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ค่ะ เห็นสีแถวจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะคะ แล้วก็อุบลราชธานีอำนาจเจริญค่ะ ไปดูช่วงเที่ยงค่ะ สิบสองนาฬิกาจะเริ่มเห็นสีชัดเจนขึ้นนะคะ ที่บริเวณจังหวัด ภาคตะวันออกเลยค่ะ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ปราจีนบุรีค่ะ รวมทั้งบริเวณภาคตะวันออกจังหวัดอื่นๆนะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นได้เหมือนกันนะคะ นี่คือช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมค่ะ รวมทั้งบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ ชัยภูมิค่ะ หนองคายนะคะ นครพนม อุบลราชธานี หนอง อำนาจเจริญค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นศรีสะเกษบางส่วนนะคะที่ขึ้นสี ส่วนสปป.ลาวค่ะ น่าจะมีฝนตกหนักอยู่ในบางจุดนะคะ รวมทั้งประเทศกัมพูชาค่ะ เพราะว่าเห็นเป็นสีเหลืองเยอะเลย ส่วนฝั่งตะวันตกก็เห็นที่จังหวัดตาก กาญจนบุรีนะคะ ต้องลุ้นนะคะว่าบริเวณบ้านของตัวเองจะตกไหมนะคะ เพราะว่าแจ้งแต่ชื่อจังหวัดนะคะ ก็ต้องลุ้นว่าอำเภอตำบลที่ท่านอยู่จะมีฝนไหมนะคะ ส่วนภาคใต้ค่ะ เห็นสีตั้งแต่จังหวัดระนอง พังงากระบี่ภูเก็ตลงไปค่ะ ส่วนใหญ่จะเห็นสีชัดทางฝั่งอันดามันค่ะ ไปดูช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ค่ะ สิบห้านาฬิกาค่ะ ภาคใต้อาจจะมีฝนตกในบางจุดนะคะ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สตูล สงขลา ยะลาค่ะ ที่เห็นสีเขียวขึ้นนะคะ เขียวเหลือง ส่วนจังหวัดอื่นๆก็ขึ้นสีฟ้าเต็มนะคะ ก็อาจจะครึ้มๆค่ะ ครึ้มๆทั้งวันนะคะ ส่วนภาคตะวันออกเห็นสีที่จันทบุรีตราดนะคะ ส่วนภาคอีสานนี่ เห็นเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่นครราชสีมา สุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษนะคะ อุบลมุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ก็เห็นสีเกือบทั้งหมดนะคะ ยกเว้นที่ไม่เห็นสีก็คือแถวอุดร แถวสกลนครนะคะ แล้วก็แถวบึงกาฬหนองคายค่ะ ที่ไม่ค่อยเห็นสีนะคะ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ เลยก็เห็นบ้างนะคะ เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่ มาฝั่งนี้ก็มีเห็นที่นครสวรรค์ค่ะ แล้วก็มาที่กาญจนบุรี อุทัยธานีค่ะ กำแพงเพชรนะคะ ตาก บ้านทุ่งเสือโทน ทองผาภูมิแถวนี้ค่ะ ราชบุรีค่ะ ส่วนใกล้กรุงเทพไม่เห็นนะคะ ดูเป็นแนวโน้มนะคะ ส่วนภาคเหนือไม่ค่อยเห็นเหมือนกันค่ะ ภาคเหนือจังหวัดอื่นๆยังไม่ค่อยเห็นนะคะ ไปดูช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ค่ะ สิบแปดนาฬิกาค่ะ ภาคใต้นะคะ จะเห็นอยู่แถวยะลา ปัตตานีนราธิวาสค่ะ กับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช แต่ว่าจางๆแล้วนะคะ ส่วนนี้ค่ะ มาทางภาคอีสานเต็มๆเลยค่ะ อีสานฝั่งตะวันออกนะคะ ก็ตั้งแต่จังหวัด บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร ขอนแก่น มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ สุรินทร์ค่ะ ก็ฝั่งฝั่งนี้หมดเลยนะคะ ศรีสะเกษนะคะ อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ค่ะ บ้านธาตุสร้างคอมนะคะ ที่ว่าเห็นสีเหลืองหน่อย กุชินารายณ์ค่ะ ศิลาดาดนะคะ บริเวณโซนนี้ค่ะ ส่วนอีสานฝั่งจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา ไม่ค่อยจะเห็นสีนะคะ แล้วก็บุรีรัมย์ก็ไม่ค่อยจะเห็นค่ะ ก็ลุ้นนะคะว่าเพราะว่าแอปมันก็ไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีการเลื่อนตำแหน่งมาบริเวณใกล้ๆได้ค่ะ รวมทั้งแถวใกล้นครสวรรค์ก็เห็นอยู่จุดหนึ่งนะคะ ไปดูช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ อาจจะมีฝนตกหนักในสปป.ลาวค่ะ ใกล้กับจังหวัดบึงกาฬแล้วก็นครพนมค่ะ รวมทั้งอุบลราชธานีอำนาจเจริญก็ยังเห็นสีอยู่นะคะ ไปดูเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ช่วง หกโมงเช้านะคะ เห็นสีบ้างแถวบึงกาฬค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆยังไม่เห็นสีค่ะ ดูช่วงต่อไปนะคะ จะเริ่มมีฝนตอนไหน สักบ่ายโมงค่ะ บ่ายโมงก็เห็นสีบ้างนะคะ แถวภาคใต้ก็ตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลพัทลุงสงขลาค่ะ แล้วก็บางส่วนของสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งอันดามันนะคะ แล้วก็มาที่ภาคตะวันออกอย่างฉะเชิงเทราชลบุรีค่ะ ปราจีนบุรี แต่ว่าสีฟ้านี่คือต้องทำใจนะคะ อาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้ค่ะ จันทบุรีสระแก้ว นครนายก แล้วก็บางส่วนของนครราชสีมาค่ะ ขึ้นไปเพชรบูรณ์หล่มสัก แล้วก็ส่วนบนๆของชัยภูมิค่ะ หนองคาย อุดรธานี บ้านธาตุ สกลนครนะคะ แล้วก็มาแถวใกล้ท่าแขก นครพนมค่ะ ส่วนอุบล อำนาจเจริญไม่เห็นสีค่ะ มาดูทางภาคเหนือก็ยังโล่งอยู่ค่ะ ไปดูช่วงต่อไปค่ะ สิบหกนาฬิกานะคะ บริเวณจุดเมื่อกี้ที่เอ่ยชื่อไป สีเข้มขึ้นเป็นระดับสีเหลืองนะคะ อาจจะตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือบริเวณที่ไม่ตกก็อาจจะตกได้ค่ะ รวมทั้งภาคใต้นะคะ สีขึ้นเต็มทั้งภาคค่ะ แต่บริเวณที่เป็นจุดสีเหลืองก็คือแถวจังหวัดนครศรีธรรมราช ทุ่งใหญ่บ้านนาสารสุราษฎร์ธานีค่ะ แล้วก็แถวหาดใหญ่ค่ะ สงขลานะคะ แล้วก็ยะลาค่ะ ที่เป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนบริเวณอื่นก็ได้ลุ้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าขึ้นสีนะคะ รวมทั้งจังหวัดกระบี่พังงาตรังค่ะ ก็มีสีเหลืองบ้าง ชุมพรก็มีสีขึ้นนะคะ ขึ้นไปถึงประจวบเพชรบุรีค่ะ มาฝั่งนี้นะคะสระแก้ว บุรีรัมย์ค่ะ นครราชสีมา ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนะคะ ขึ้นไปที่มหาสารคามขอนแก่น เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ อุดรธานี สกลนคร หนองคายค่ะ อุดรธานี บึงกาฬ มุกดาหารค่ะ ยโสธรร้อยเอ็ดก็อยู่แถวนี้นะคะ ยโสธรไม่ค่อยขึ้นสีเท่าไหร่ค่ะ ร้อยเอ็ดก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ นิดเดียวค่ะ จะมีที่มหาสารคามขอนแก่นเยอะกว่าค่ะ ไปดูภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือก็โล่งค่ะ โล่งนะคะ มีประปรายบ้างแถวตากนะคะ ไปดูช่วงเย็นช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาฬิกา ภาคเหนือไม่เห็นสีนะคะ ภาคกลางส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นค่ะ จะเห็นแถวหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนครนะคะ แล้วก็สุรินทร์ค่ะ ขอนแก่น บางส่วนของขอนแก่นนะคะ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด แล้วก็อุบลไม่เห็นนะคะ มาฝั่งนี้สระแก้วเห็นสีฟ้าจางๆค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เห็นแถวนครปฐมกาญจนบุรี ราชบุรีเพชรบุรีค่ะ ประจวบค่ะ ลงมาชุมพรสีเริ่มจางลงนะคะ สุราษฎร์สีเริ่มจางลงค่ะ ภาคใต้จะเห็นสีอยู่ที่ออกเหลืองเลยคือยะลา ปัตตานีค่ะ แล้วก็อาจจะเข้าบางส่วนของหาดใหญ่หรือนราธิวาสค่ะ ไปดูอีกวันหนึ่งนะคะ จะแถมวันจันทร์ให้อีกวันหนึ่งค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะ เข้าช่วงเช้ามืดวันจันทร์นะคะ ตีสาม ตีห้าค่ะ ช่วงเช้ามืดตีห้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ มีสีอยู่ฝั่งบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหารค่ะ แล้วก็ระยองจันทบุรีตราดนะคะ ไปดูช่วงเวลาต่อไปค่ะ สิบโมงเช้านะคะ ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ ไปดูช่วงเที่ยงจะมีไหม สิบสามนาฬิกานะคะ ภาคใต้เห็นที่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่นะคะ ที่เห็นออกสีเหลืองหน่อย ส่วนภาคตะวันออกจะสีเหลืองชัดเลยที่จังหวัดตราดค่ะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปที่จันทบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา สระแก้วค่ะ ส่วนภาคอีสานนะคะ เอาที่ชัดๆเลยก็มีแถวใกล้ชายแดน สปป.ลาว ระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ กับบ้านธาตุ สกลนคร อุดรธานี ขอนแก่น หนองบัวลำพูเลยค่ะ เลยก็ไม่เยอะนะคะ แถวส่วนล่างที่ติดกับเพชรบูรณ์ค่ะ รวมทั้งหล่มสักเพชรบูรณ์ ชัยภูมิก็ส่วนบนๆนะคะ บ้านนาคำ บ้านดงสวรรค์ค่ะ ก็ลุ้นนะคะ อาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้ค่ะ ส่วนภาคเหนือค่ะ ก็ยังโล่งอยู่ค่ะ มีสีขึ้นที่แม่สอดค่ะ จุดเดียวนะคะ ไปดูช่วงบ่าย สักบ่ายสามจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม สิบหกนาฬิกา ภาคอีสานก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะ อีสานส่วนใหญ่จะอยู่ตอนบนค่ะ ที่จะไม่เห็นสีก็คือบางส่วนของนครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานีค่ะ ที่ไม่เห็นสีนะคะ แล้วก็มีจังหวัดที่ไม่เห็นสีก็คือร้อยเอ็ดค่ะ กับบางส่วนของมหาสารคาม ยโสธรค่ะ ส่วนบนบนอีสานก็เห็นสีเกือบทั้งหมดนะคะ แถวบึงกาฬ ส่วน ส่วนบึงกาฬไม่เห็นเหมือนกันกับจังหวัดเลยบางส่วนที่ไม่เห็นสีนะคะ นอกนั้นก็เห็นสีค่ะ ส่วนภาคตะวันออก ไม่ค่อยเห็นสีเลยค่ะ ส่วนภาคกลางก็มีเห็นที่อยุธยานะคะ ลพบุรี สระบุรีค่ะ มาฝั่งนี้นะคะ กาญจนบุรีตากค่ะ ราชบุรีเพชรบุรี ห้วยกระเจ้าไซโยกค่ะ อุทัยธานีเห็นสีบ้างนะคะ รวมทั้งบางส่วนของกำแพงเพชรกับสุโขทัยค่ะ แต่ว่าเห็นจางๆนะคะ ตาก อุ้มผาง ส่วนภาคเหนือ ทั้งหมดไม่เห็นค่ะ ภาคเหนือส่วนใหญ่ไม่เห็นนะคะ ส่วนภาคใต้ก็เกือบทั้งหมดค่ะ เห็นสีเหมือนกันนะคะ ก็ต้องลุ้นว่าจะตกบริเวณไหนค่ะ สีเหลืองที่เห็นอยู่แถวระนองค่ะ ไปดูช่วงค่ำนะคะ สิบเก้านาฬิกา สีเริ่มน้อยลงค่ะ ภาคใต้จะยังคงเห็นสีอยู่แถวสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะ ที่เป็นสีเหลือง แล้วก็ฝั่งอ่าวไทยของสุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนอีสานนะคะ ก็เห็นสีที่อำนาจเจริญ อำนาจเจริญกับยโสธรร้อยเอ็ดค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆนะคะ มีชัยภูมิค่ะ ชัยภูมิลพบุรี อุทัยธานีนครสวรรค์ กาญจนบุรี สุพรรณบุรีค่ะ ราชบุรี เพชรบุรี ตากนะคะ แต่ว่าก็ไม่เยอะแล้วค่ะ ยิ่งช่วงค่ำปกติฝนจะไม่ค่อยตกเยอะนะคะ บางทีก็ไม่ตกเลยค่ะ ดูถึงดูถึงเที่ยงคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบสามนาฬิกาของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะ ภาคใต้มีสีเหลืองขึ้นที่ที่แถวจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะ แล้วก็ฝั่งอันดามันอย่าง ตรังสตูลค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็ต้องลุ้นว่าจะตกไหมนะคะ แถวกรุงเทพและปริมณฑล เกือบทุกจังหวัดเลยค่ะ สีเหลืองนะคะ โดยเฉพาะสมุทรสาครค่ะ สุพรรณบุรี กรุงเทพนะคะ นนทบุรี ปทุมธานี กาญจนบุรี นครปฐมแถวนี้นะคะ อาจจะมีฝนตกหนักได้ หรืออาจจะไม่ตกก็ได้นะคะ ส่วนภาคอีสาน ช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม รวมทั้งภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกส่วนใหญ่ไม่มีสีค่ะ โอเคค่ะ ก็จบการอัปเดตฝนไว้เท่านี้นะคะ ล่วงหน้า สาม วันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะคะ ส่วนใครที่รอดูปักหมุดสถานที่ก็ดูต่อจากเวลานี้ได้เลยค่ะ ปักหมุดสถานที่ หนึ่ง สถานที่จะมีสองภาพนะคะ ก็คือภาพใกล้แล้วก็ภาพไกลค่ะ โดยให้สังเกตที่บริเวณจุดกลมๆสีขาวๆนะคะ นั่นคือตำแหน่งนะคะในแผนที่ค่ะ แล้วก็ให้สังเกตอีกจุดก็คือกลางหน้าจอที่อยู่ในกรอบสีแดงค่ะ จะเป็นพยากรณ์อากาศล่วงหน้าประมาณ ห้า วันนะคะ ก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธค่ะ อย่างในภาพนี้นะคะ ของบ้านฮอดค่ะ ตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันพุธหน้านะคะ ก็คือเป็นแดดจัดตลอดเลยค่ะ ไม่มีฝนค่ะ ฮอดนะคะ ภาพใกล้ส่วนภาพไกลก็อยู่ใต้จังคำว่าเชียงใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะ กำแพงเพชรนะคะ มีคนหาบ้านมอสำราญก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ภาพไกลค่ะ อยู่ใต้คำว่าพิษณุโลกด้านหน้าค่ะ แคปหน้าจอทันก็แคปนะคะ จำสถานที่จำเหลี่ยมจำมุมไว้ค่ะ บ้านด่านลานหอยค่ะ ภาพไกลอยู่บนคำว่าพิษณุโลกค่ะ ส่วนภาพใกล้นะคะ อยู่หน้าคำว่าสุโขทัยค่ะ ต่อไปบ้านท่าหลวงของลพบุรีค่ะ ภาพใกล้อยู่หลังคำว่าสะโบดค่ะ ส่วนภาพไกลนะคะ อยู่บนคำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษค่ะ ต่อไปตะพานหินค่ะ ของพิจิตรนะคะ ภาพไกลอยู่ใต้คำว่าพิษณุโลกค่ะ ส่วนภาพใกล้ค่ะ ก็อยู่ใต้คำว่าพิจิตรใกล้คำว่าหนองบัวค่ะ บ้านหนองกีบุรีรัมย์ ภาพใกล้อยู่เหนือคำว่าโนนดินแดงค่ะ ส่วนภาพไกลนะคะ ก็อยู่นี่ค่ะ ใต้คำว่าราชสีมานะคะ อยู่ใกล้กับขอบประเทศไทยค่ะ ส่วนทับทันค่ะ ภาพไกลอยู่ประมาณนี้นะคะ ทับทัน ส่วนภาพใกล้ค่ะ ทับท่านของอุทัยธานีค่ะ อยู่เหนือคำว่าอุทัยธานีนะคะ ต่อไปบ้านพญาวังค่ะ พญาวังของเพชรบูรณ์ค่ะ ภาพใกล้นะคะ ส่วนภาพไกลก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ กลางๆของประเทศค่ะ นี่คือประเทศไทยตอนบนนะคะ ต่อไปบ้านคำนาดี บ้านคำนาดีของน่าจะร้อยเอ็ดนะคะ ส่วนภาพไกลนี่ค่ะ อยู่หลังคำว่าขอนแก่นค่ะ ต่อไปบ้านแม่สินค่ะ แม่สินนะคะของสุโขทัยค่ะ ภาพใกล้ ส่วนภาพไกลก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แม่สินอยู่ในภาคเหนือค่ะ บ้านพนมรอกค่ะ ภาพไกลก็อยู่ส่วนกลางๆนะคะ ส่วนภาพใกล้ค่ะ อยู่ใต้คำว่าหนองบัวค่ะ พนมรอกนครสวรรค์ค่ะ วังน้ำเขียวนครราชสีมาค่ะ ก็ใกล้กับคำว่าคอนบุรีปากช่องนะคะ ภาพใกล้ ส่วนภาพไกลค่ะ อยู่ใต้คำว่าราชสีมานะคะ อาร์ เอ ค่ะ ต่อไปบ้านจุนหลวงของพะเยาค่ะ อยู่ใต้คำว่าเชียงคำนะคะ ภาพใกล้ ส่วนภาพไกลอยู่ใต้คำว่าเชียงรายค่ะ บ้านจุนหลวงของพะเยาค่ะ ต่อไปบ้านโซ่พิสัยของบึงกาฬครับไกล อยู่หลังคำว่าเวียงจันทร์ค่ะ ส่วนภาพใกล้ก็ใกล้กับว่าคำว่าพรเจริญสร้างคอมค่ะ ต่อไปสังขะของสุรินทร์ค่ะ ภาพใกล้นะคะ ก็จะอยู่ส่วนล่างของสุรินทร์หน้าคำว่าขุขันธ์ค่ะ ส่วนภาพไกลก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สถานที่ต่อไปคือจอมพระของสุรินทร์เหมือนกันค่ะ จะอยู่เหนือคำว่าสุรินทร์ขึ้นไปค่ะ ภาพใกล้ ส่วนภาพไกลก็อยู่ท้ายคำว่าราชสีมาภาษาอังกฤษเลยค่ะ ต่อไปกันทรารมของศรีสะเกษค่ะ ภาพใกล้อยู่ใต้คำว่าอุบล อยู่ท้ายคำว่าศรีสะเกษค่ะ ส่วนภาพไกลก็อยู่ใต้คำว่าอุบลค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะของอัปเดตฝนวันนี้นะคะ ใครที่อยากให้ปักหมุดบ้างก็แจ้งแจ้งชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดขอตัวสะกดถูกต้องนะคะ ไว้ที่คอมเมนต์เลย แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวแอดมินจะมาหาสถานที่ให้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ